นี่เลยครับสวยเออ สวยครับลง skill ก่อนตาย เอามือสวย นี่ โดนเรียบร้อยครับเก็บสามอะไรหรออะไรหรออะไรหรอ อะไรหรอมาดิมาดิมาดิ <laughs> โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับเจ้าตัวเกม Marvel Rivals นะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมว่าแนว ที พี เอส ต่อสู้นะครับท่านผู้ชมสไตล์ Marvel นะครับหกปะทะหกนะคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Overwatch เลยนะต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้นะครับมันมีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมนะเออวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะนี่มันเป็นเกมคอมนะครับอันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัวเวนอมนะท่านผู้ชมนะเป็นตัว Vanguard หรือว่าตัวแท้งนะครับสายเออเขาเรียกสาย Vanguard นะตัวแท้งนะครับแต่เป็นรูปมือไขว้อย่างนี้เป็นตัวแท้งนะฮะอืม skill นะครับอย่างแรกก็คือเวนอมนี่เป็นตัวโจมตีระยะไกลนะท่านผู้ชมนะเป็นแท้งโจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็โจมตีคลิกซ้ายของเขาเนี่ยจะเป็นการแบบว่าใช้ใช้ใช้หนวดใช้หนวดใช้แบบเมือกมันอะออกไปโจมตีนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าแรงอยู่นะครับเป็นโจมตีระยะใกล้ที่โอเคเลยนะครับเหมาะสำหรับแบบไปเล่นแบบสายแท้งนะครับท่านผู้ชมนะเป็นนัวเนียนะครับแล้วก็ skill ต่อมา ultimate เขานะครับปุ่ม Q นะฮะนี่เป็นการแบบว่ามุดมุดดินเข้าไปแล้วก็เข้าไประเบิดกลางวงนะนี่มันจะมีนี่เห็นไหมหลอดตรงนี้ระเบิดกลางวงแล้วมันก็จะติด slow ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าส่วนต่อมานะครับอันนี้เป็น skill กด shift นะ shift นี่คือเป็นการแบบว่าหาหาจุดโรยสลิงหนีนะเหมือนเหมือนเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราเข้าไปเข้าไปนัวกลางวงเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบออกนะท่านผู้ชมเออมาหาเติมเลือดอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าต่อมา skill E นะเป็นการเปิด symbiote นะฮะท่านผู้ชมนะ symbiote โร่ symbiote resist อ่า resistance นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเปิดโล่ symbiote ได้กด E นะวางโล่นะครับเห็นไหมนี่นี่นี่มันจะมีนะครับค่ากันมาแล้วดูใหม่นะครับแต่ต้นเลือดแปดร้อยนะครับตัวนี้นะพอปลดเปิด symbiote เสร็จปุ๊บเห็นไหม จึ๊ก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 ปุ๊บ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ปึ๊บมันก็จะกินเข้าไปนะก็เป็นแบบเลือดก็จะเพิ่มขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอันนี้ปุ่ม F นะท่านผู้ชมนะ F นี่คือเป็นแบบกระโดดเข้าไปแล้วทุ่มลงไปกลางวงนะเออ แล้วก็คลิกขวานะครับคลิกขวาเออคลิกขวาเป็นในส่วนของ cellular นะท่านผู้ชมนะก็คือเชื่อมต่อกับทุกตัวนะนี่อย่างนี้พอถึงจังหวะระยะหนึ่งมันก็จะเขาเรียกว่านะ ทำ damage ได้นะครับท่านผู้ชมเอออันนี้ก็เป็น Alien Biology นะท่านผู้ชมตัวนี้เป็นแบบจับได้เหมือนสไปเดอร์แมนนะท่านผู้ชมเออ แล้วก็ passive นะครับเหมาะสำหรับอ่าเรา combo กับสไปเดอร์แมนนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม มันจะมันจะมันจะขึ้นเองนะถ้าถ้าสไปเดอร์แมนอยู่ในระยะที่ต่อสู้กับในส่วนของเจ้าตัวอ่าปีเตอร์ปีเตอร์อ่าอันนี้นะเขาเรียกนะปีเตอร์ ไอหุ่นยนต์น่ะเออนะท่านผู้ชม นะครับนี่นะเห็นไหมถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมาเองนะเพราะเราเป็น sense นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น combo นะครับ combo วิธีการเล่นนะครับเห็นไหมเขา shift ไปก่อนนะครับแล้วก็ F ลงไปตุ้มนะท่านผู้ชมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ตีปกตินะเห็นไหม กด E ก็ได้ถ้าโดนโจมตีน่าจะเป็นโล่นะครับ อย่างแรกก็กด shift ไปแล้วกด F เข้าไปทุ่มนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ตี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 นะครับหรือกดคลิกขวาก็ได้นะครับนี่เห็นไหมตุ้มแล้วก็คลิกขวาอย่างนี้แล้วก็ตีคลิกซ้ายนะครับอ่าโอเคมาเราจะไปลองเล่นกันดูนะครับว่าเราจะทำได้ <laughs> combo ลุย มาเว้ยมาเว้ยวีนอมมาแล้วนะครับอ่าตัวแรกของเรานะครับ ผมขอสไปเดอร์แมนน่ะสไปเดอร์แมนสักตัวหนึ่งแล้วก็อ่า เอาสไปเดอร์แมนตัวเดียวพอนะครับแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ขอแค่มี support ก็พอนี่เฮ้ยเฮ้ยไอสองตัวนี้มันติด combo กันว่ะนี่อดัมวอลล็อกกับอ่าสตาร์ลอดนะ นี่ฮิวโอเคฮิวมาสองโอเคเฮ้ยฮิวฮิวพอแล้ว ฮิวสองพอแล้วไปลุย ตัวตึง ping ร้อยยี่สิบกว่าคนดูผมว่ามันมันเยอะเกินไปนะมันน่าจะเป็นเซิร์ฟพวกฮ่องกงฮ่องกงไอ้ฮ่องกงฮ่องกงอะไรพวกนี้แน่นอนนะ ฮ่องกงฮ่องกงเออพูดผิด shift กันไปนี่ไหมเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะครับ ปักปักปัก อ่ากดที่ขวานี่ระเบิดนะครับไซโคซิง อย่าลืมเปิดโล่ด้วยนะคนดูนะเข้าไปอ่ะ โดดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทุ่มตูมแล้วก็เปิดโล่คลิกขวาเปิดโล่
To hook me up with one of those, bro.
เย่
I could use a serious tune-up.
ในทีมเรามีตัวอะไรบ้างวะโอเคเอามีเออมี damage เฮล่าโอเคมีแท้งสองมีฮักกับผมนะอดัมวอลล็อกกับอ่าแมนทิสเป็นฮิวนะ โอเคโอ้ damage มาเยอะแล้วโอเคปุ๊บ มาก่อนเลยตรงนี้
Vehicle to its destination.
โอเคมึงเข้ามามึงเข้ามาล้วงขนาดนั้นเลยเหรอมึงเข้ามาล้วงขนาดนั้นเลยเหรอนี่เลยเอาดิเข้ามาล้วงขนาดนั้นเลยเหรอเข้ามาล้วงขนาดนั้นเลยเหรอเข้ามาล้วงขนาดนั้นเลยเหรอสวยเพื่อน โรยสลิงมาก่อนครับ รอครับรอจังหวะนะคุณดูนะ สวย สวยไอรอนแมนล่วง เราโรยสลิงหนีนะครับ อือ สวยสวยสวยเปิดโล่ก่อนฮิวโอ้โหตัวฮิวเราอยู่ไหนวะตัวฮิวเรายังนัวอยู่หน้าป้อมอยู่เลยอะคนดู สวยสวยดันได้แล้วผมเข้าไปเปิดทางให้เมื่อกี้นี้ หัว โดดติดไปก่อนครับคนดู ปั๊บ นี่ อือ วีออโลจี เฮ้ย โอ้โห ข้างในนัวจัด เพื่อนเราแม่งยังนัวอยู่หน้าป้อมอยู่เลย ผมต้องเข้าไปไปเนียนไปไปบวกข้างในรอนะครับคนดูนะ ให้แบบว่ามันเกิดคนละหนหน่อย เนี่ยไอรอนแมนแม่งเนียนจัดเลยนะ เวนอมเราก็ตึงจัดเลยแหละ โอ้โห กูสไลด์ยังไงวะ เนี่ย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  เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย สวย อื้อ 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 สวยแตกหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ เข้าไปเข้าเข้าเข้าไปมีผลอยู่อย่างนั้นน่ะ เข้าไปเนียนได้นะคนดู สวยดันรถไปเพื่อน วะ นี่นี่นี่แม่ง <laughs> skill ผิดจัด ไปไปไปตัวเราวิ่งช้าจัดเลยนะนี่คนดู ต้องหาดึงจุดดึงสลิงดีๆ เมาส์กลางนี่จะเป็นอันนั้นนะคนดูนะ นี่ถ้าเราอยู่เหยียบตรงนี้มันจะดันไวขึ้นนะครับ โอเค ปั๊บ อ๋อ อุ้ยอุ้ย ลงมาก่อนลงมาก่อน เปิดโล่ก่อนครับคนดู ปั๊บ โว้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  เดี๋ยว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  นี่เลยครับสวยอือ สวยครับลง skill ก่อนตาย เอามือสวย นี่ โดนเรียบร้อยครับเก็บสามอะไรหรออะไรหรออะไรหรอ อะไรหรอมาดิมาดิมาดิ <laughs> อย่างตึงอย่างตึง ดันไม่อยู่ดันไม่อยู่สวยเพื่อน ปั๊บ สวยครับวางโล่ก่อนอู้อู้ สวยเพื่อนไปลุย ปั๊บ นี่เลยครับสวย อุ้ยอุ้ยหิวหน่อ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 ยโอ้โหเลือดเลือดไหลเลือดไหล สวยนี่ดิสวยลงลง skill ลง skill เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเว้อ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เฮ้ย มันไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นกันมาข้างหลังไงตัวฮิวอ่ะเนี่ยเนี่ยมันยังนัวข้างในห้องกันอยู่เลยนะเนี่ย เออมาแล้วสวย เออสวยครับ สวยครับหนัวหนัวจัดหนัวจัดคนดูตอนนี้ นี่เลยไปไหนไปไหน ไอเนี่ยเนียนไอนี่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 เนียน ไอนี่เนียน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 สวยสวย เออ สวยครับมา ว้า เวนอมโคตรมันคนดูผมบอกเลย มาเปิดประตูมาเพื่อน ปั๊บ วู้ตูม ว้ามุดไปก่อน แบม สวยเอาดิมึงไปไหนล่ะไปไหนล่ะ เออตีตัวปลอมมันก่อนนะคนดูนะ อะไรโหลอะไรโหลตาย เว้ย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  ล่ามตัวปลอมแม่งก่อนดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวปลอมมันเนียนเลยนะคนดูมันตีเนียนเลยคนดู ตัวปลอมไม่ตีเนียนเลยสัตว์ เอาดิเอาดิสวยสวย สวย อือ ไปไหนเล่าไปไหนเล่า ไปไหนเล่า ไปไหนเล่า เอาดิ เอาดิสวยตาย ปั๊บ ไหนหรอไหนหรออุ้ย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  อุ้ยนี่เด็ไซโคซิงไซโคซิง อือ ล่วงล่วงล่วงรูสอง รูสาม สวยวางเกาะไปไหนเล่าผมไม่มีตัวฮิวนะกูบอกก่อนสวยแตก เอาดิเอาดิ เอาดิสวย เฮ้ยวู้ฮู้ เวนอมโคตรตรึงโคตรมันเลยคนดูผมบอกเลย <laughs> เฮ้ยเอาโห เอ็ม วี พี เฉยเลย ชิบหายแล้ว <laughs> โหดไปหน่อยคนดูเฮ้ยอุ้ยเวนอมมันคนดูถ้าคนเล่นเวนอม พิวๆนี่จบเลยนะคนดูเจอทีมแบบนี้แต่ทีมเรามันฮิวดีนะมันมีฮิวสองนะครับ ใช้ได้ใช้ได้คนดูนะ <coughs> มาดูก่อนดีกว่าผมฆ่าไปเท่าไหร่ป่ะฆ่าไปสิบสี่ตายสี่แล้วก็ช่วยทีมสามนะครับแล้วก็ทำ final hit นะแบบ final hit คือหมายถึงว่าแบบนัวๆน่ะคือเก็บได้น่ะเออท่านผู้ชมแบบ final hit เขาได้นะก็เอ่อสิบครั้งแล้วก็มี damage หกพันสามนะแล้วก็ block damage ได้นะครับโอ้โห block damage ได้หมื่นแต่ว่าสู้บรูซแบนเนอร์บรูซแบนเนอร์ดำทำ damage ดีจัดนะแต่ผมแบบเข้าไปล้วงได้ดีนะสตาร์ลอร์ดทีมเราก็เล่นดีกับเนมอร์เล่นดีจัดเลยนะเนี่ยสองตัวเนี้ยโจมตีนะครับเล่นดีเล่นดีคนดูใช้ได้ป่ะ เออไปลุยกันต่อครับอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเอาละเอาละมากันอีกแล้วนะครับหุย สวยนี่มีตัวหนึ่งนะที่ทำ combo ได้ Symbiote เราได้นะเออ เออโอเคสองตัวหุยครบทีมครับ ไปทีนี้เป็นเล่นแบบ area นะรอบนี้
Is I can do some amazing stuff.
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอทีมก่อน
Enjoy this more.
ผมต้องโดดขึ้นไปปุ๊บแล้วพุ่งเลยนะคุณดูนะ
Time for some fire. Hostile ahead.
เหยียบเลยดิ
You're up, little one.
ยึดก่อนเลยครับคนดู
Time for some
ปั๊บ บึ้มสวยลงครับกลางวงล้อมกลางวงล้อม กลางวงล้อมกลางวงล้อมกลางวงล้อมอุ้ย โอ้โหผมกลางวงล้อมเกินไปว่ะคนดูมันไม่มีตัวฮิวผมมาไม่ยังมาไม่ทันนะ สวยสวยโอ้ The Punisher เราก็โหด ปั๊บ รอรอรอคนดู รอจังหวะดีๆ มันยึดแล้วเพื่อน อู้ตูมสวย โอ้โหกลางวงล้อมเกิน เฮ้ยฮิวฮิวตัวฮิวไปไหนวะอือกูตาย อือ เนี่ยเนี่ยโอ้โหลงตัวฮิวไม่ได้เลยเนี่ย ต้องล้วงข้างหลังนะคนดูอย่างนี้ ที่หายนะตานี้ <laughs> ไปไป ผมไปเล่นฝั่งนี้แล้วกัน ต้องต้องเข้าหลังนะครับทุกผู้ชมนะไม่งั้นมันผมว่าล้วงไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาจังหวะดีๆเข้าด้านหลัง สวย นี่แหละนี่แหละ ถึงไว้นั่นแหละเอาฮิวมันก่อนเอาฮิวมันก่อนเล่นฮิวมันก่อนเล่นฮิวมันก่อนสวย อุ้ยเกือบตายนะน่ะแม่งทำไมทีมเรามัน มันล้วงโอ้โหมึงไปยืนทำไมตรงนั้นมา <laughs> เนี่ยน่ะดูแต่ทำไมแท้งเราไปยืนอะไรตรงนั้นกันหมดเลยโอ้กูจะบ้าตาย <laughs> เจอทีมทีมโง่แล้วคนดูนะแทงไม่เข้าได้ไงวะเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอ ดูละ เออแทงเนี่ย
I am ready to
สวยไป
show.
เออ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ สวยนี่เนี่ย เรียบเรียบร้อยเรียบร้อยคนดูได้อยู่อย่างนี้ อุ้ย เอาดิเอาดิสวย ปั๊บ นี่เลยครับสวยตัวแตกตัวกระเด็น ตัวกระแตกตัวกระเด็น ตัวแตกตัวกระเด็น อุ้ยโอ้โหโดนจับโดนจับ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน อือ เอาตัวเปิดตัวเปิดโอ้โหเปิดลึกไปคนดู เอาว่ะเอาว่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเวนอมนะในเกม Marvel Rivals นะท่านผู้ชมนะเออไปลองลองจับมาเล่นดูได้นะท่านผู้ชมนะถ้าเจอแบบทีมแบบว่าไล่ฮิวเราดีๆเนี่ยผมบอกเลยเป็นตัวที่โหดจัดเลยนะ เพราะมันสามารถที่จะยืนยืนแลกได้เลยนะคนดูตัวแบบถือว่าใช้ได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย